สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเบนอีกแล้วนะคะ ในช่อง Story of Ben Facebook Fanpage แหนแดงอุดรนะจ้ามื้อนี้ก็พาเพื่อนๆนะคะ มาติดตามนะคะ แปลงแหนแดงนะคะ ที่สวนไผ่พ่อใหญ่ไลบ้านเชียงพังเด้อจ้า อันนี้ก็ ถ้าเพื่อนๆติดตามก็จะเห็นว่าเคยเลี้ยงไว้หลายบ่อเด้อค่ะเด้อแต่ด้วยความที่ว่าฝนมาวังหันนะคะน้ำท่วมหลายรอบเหลือเกินเด้อค่ะก็เลยบ่ได้เฮ็ดหยังเลยนะคะ จนเข้านาปลาแล้วเด้อค่ะก็เลยแบบมารื้อบ่อมาทำความสะอาดบ่อกันเด้อค่ะเด้อหม้องนี้ก็จะเป็นหม้องที่ดำนานะจ้ะดำนาใส่ อิหยังก็ปลูกข้าว ข้าวหอมนาคานะคะ อันนี้ก็เกี่ยวเสร็จเรียบร้อยเด้อค่ะเด้อแล้วก็เลยมารื้อนะคะผ้ายางมันรั่วนะคะเนาะผ้ายางรั่วก็เลยพากันรื้อ รองผ้ายางใหม่นะคะ เสาร์อาทิตย์ก่อนนี้เด้อจ้ะอันนี้ก็ครบ1อาทิตย์พอดีเด้อค่ะเด้อ เบนบ่ได้ปล่อยหลายนะคะเนาะเพราะว่า เบนมีแหนแดงที่อยู่สวนไผ่พ่อนี่แบบหน่อยนะคะ พอดีเลี้ยงไว้บ่อหนึ่งบ่อน้อยๆนะคะ ไว้ถ้าขยายพันธุ์ ก็เลยปล่อยบ่อละ3กิโลเด้อค่ะเด้อ บ่อละ3กิโลขนาดบ่ออยู่ที่2เมตร80คูณ10เมตรนะคะเบนปล่อยแหนแดงแค่3กิโลนะคะ ส่วนในน้ำนะคะเบนใส่อีหยังแน่นะคะก็ใส่ปุ๋ยคอกขี้ไก่แกบนะคะไก่พันไข่เนาะขี้ไก่แกบนะคะสอบหนึ่งแล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะขวดหนึ่ง 1.5 ลิตรเด้อค่ะต่อแปลงเด้อเพื่อนๆแล้วเราก็เติมน้ำน้ำอยู่นี่ก็เป็นใส่น้ำห้วยนะคะน้ำห้วยน้ำห้วยนะคะน้ำห้วยบ่แม่นน้ำประปาบ่แม่นน้ำบาดาลเด้อค่ะใส่น้ำห้วยเบนก็เลยคิดว่าการที่ใส่น้ำห้วยเป็นน้ำธรรมชาตินะคะมาปลูกก็เลยเฮ็ดแบบว่าให้พืชเราแข็งแรงนำนะคะ บ่มีแบบว่า บ่ได้กางสแลนก็งามอะนะคะ ถ้าเป็นอยู่ที่แหนแดงอุดรนี่อยู่บ้านอีเลียนนี่คือต้องพรางแสงให้เพิ่นนะคะบ่นั้นก็รับแดดครึ่งมื้อนะคะเพราะว่าอยู่พู้นจะใช้น้ำบาดาลเด้อจ้ะส่วนอยู่นี่จะใช้น้ำห้วยนะคะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบ่อปลาดุกกับบ่อหอยเชอรี่สีทองนะคะ ทันได้ทำความสะอาดเด้อค่ะเพื่อนๆเพราะว่า คงแต่เฮ็ดข้าวแล้วเด้อค่ะเด้อแล้วก็ติดหลายอย่างภารกิจหลายอย่างนะคะ ทั้งอีกอย่างหนึ่งจะพากันเข้าสวนไผ่พ่อนี่ก็คือจะมาเฉพาะเสาร์อาทิตย์เด้อค่ะแล้วก็เฮ็ดหลังเลิกงานของหนุ่มอบต.เกษตรหลังเลิกงานนะคะมันก็สิเฮ็ดนะคะ อันนี้ก็เป็นบ่อกบนะคะ บ่อกบกำลังเติมน้ำนะคะ ให้เพิ่นเพราะว่าน้ำแห้งแล้วจ้ะ ก็บ่แน่ใจว่าผ้ายางมันขาดบ่เด้อพี่น้อง นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นหม้องที่พากันเลี้ยงบักหอยในนาข้าวนะคะ แล้วก็ขวยหอยไปกินแล้วเรียบร้อยนะคะแซ่บแซ่บบักหอยขอยนะขวยนะคะ หัวพีดีดีเด้อพี่น้อง อันนี้กบเพิ่นก็ลี้แล้วเด้อจ้าเด้อเพิ่นก็บ่มาให้เราเห็นนะคะ กบก็เหลือบ่หลายนะคะพี่น้อง ศัตรูหลายนะคะ ทั้งนกทั้งหนู ไอ้งูนะคะ งูมาลักกินทั้งอันนกเด้อจ้ะ กบก็เลยยังบ่หลายนะคะ ปล่อยเป็นพันโต ยังอยู่ประมาณ 20 โตนี่แหละจ้ะเพื่อนๆจ๋า ส่วนบ่อพวกนี้ก็จะรื้อนะคะ อันนั้นเป็นฝุ่นนะคะ ฝุ่นแหนแดง ก็สิพากันเอาขึ้นนะคะ เอากลับไปปลูกผักเด้อจ้ะ พวกนี้ก็ทันได้รื้อออก เพราะว่าหยัง เพราะว่าถ้ารื้อออกปุ๊บนะคะ หญ้าขึ้นเด้อจ้ะ รื้อผ้ายางดำออกหญ้าขึ้น แล้วก็ดินก็สิแห้งนะคะ แข็ง ก็เลยคลุมไว้ก่อนนะคะ จนกว่าเราจะรื้อเฮ็ดใหม่ เป็นหยังคือต้องรื้อให้มันผ้ายางมันขาดเด้อค่ะ มันข้อเสียของการว่าน้ำท่วมแล้วก็เฮ็ดให้บ่อแห้งแบบนี้นะคะ บ่อแห้งแบบนี้บ่ดี เพราะว่าเฮ็ดให้ผ้ายางขาดง่ายเด้อจ้ะ แนะนำว่าถ้าเพื่อนๆน่ะ ถ้ามันแบบว่าบ่อบ่รั่วอิหยังก็ ถ้าเกิดสมรั่วนี่ฟ้าวเอาซ่อมเลยเด้อค่ะ อย่าถิ่มไว้โดน ถิ่มไว้โดนมันจะเฮ็ดให้ผ้ายางเราผ่อยนะคะ ตากแดดผ่อยแล้วก็ขาดนะคะ หมาก็มาย่างแฮ่งขาดกว่าเก่าเด้อค่ะ แล้วก็มดแดงไฟสิมาเฮ็ดรังใส่ใต้นะคะ เพราะมันซุ่มนะคะ ยามนั้นเวลานั้นเราบ่ได้รื้อถิ่มเด้อค่ะ ผ้ายางพวกนี้บ่ได้รื้อถิ่มนะคะ เราก็เอามาวางอีกชั้นหนึ่งนะคะ เอาเป็นผ้ารองเด้อจ้ะ รองเพิ่นอีกชั้นหนึ่ง รองไว้เด้อจ้ะ ก็จะเฮ็ดให้ผ้ายางเราหนาขึ้นนะคะ ทุกบ่อเบนจะรองหมดนะคะ มีผ้ายางรองหมดทุกบ่อเด้อค่ะ นี่ประมาณนี้เลยเด้อค่ะ ก็เดี๋ยวจะเอาขี้ เอาฝุ่นไปนำนะคะ เอาฝุ่นขึ้นบ้าน กอกไว้โดนแล้วนะคะ เอาไปใส่นะจ๊ะ เอาไปเฮ็ดปุ๋ยหมักนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ พามาเบิ่งนะคะ พุ้น หนุ่ม อบต. กำลังเอาอันนั้น เอาไผ่ มีไม้ไผ่ใช้ประโยชน์
ไม่ได้ซื้อครับ ทำได้ทุกอย่างไม้ไผ่ สารพัดประโยชน์
นี่ค่ะ
ตามเรื่อง มองหาไหนกูไป
ยังค่ะ ทันได้หว่าน
กินมาวุ้มหนาว
ก็อย่าหว่านหลายตัวค่ะ เอามาเผื่อไว้ซื่อๆ เพื่อได้ไปให้หอยอยู่ข้างบน ก็เลยตักมาหลาย มีพื้นที่ที่เหลือบ่คะ ในหล่อ จะเอาอันนี้เด้ เบนจะเอาอันฝุ่นนี่ขึ้นเมือนำจักสองสอบ
เอาขึ้นเมือก็ นี่จ้ะ เอาซุมไหน
เอาซุมนี้ก็ได้ เอาซุมใดก็ได้ เอาจักสองสามสอบ จะไปเฮ็ดอันนั้น แล้วจะไปเพาะอันต้นกล้า มันไม่ต้องหว่านเยอะขนาดนั้นน่ะ เยอะเกิน แหนแดงงามแฮง อันนี้เอามาจากแหนแดงอุดร อันนั้นเพาะเอง เพาะอยู่ในอันบ่อพลาสติกหน่อยนะคะ นี่ ถ้ามันไอ้เนี่ย อาจจะทำบ่อแหนแดงอีกบ่อหนึ่งก็ได้ค่ะ ข้างต้น มันก็ฮ่มโอเคอยู่ ถ้ามันจะแดดมันจะเปลี่ยนทิศไหม
มันจะงามอยู่ มันก็จะขึ้นมาจังซี่
อ่าฮะ
มันขึ้นมาจังซี่
จ้ะ ก็จะฮ่ม
ขยับมาพี่ ลงพี่
โอเค สิบ่ได้ก่นเฮ็ดอีก นี่ก่นเฮ็ดอีก แล้วก็สิได้ก่นเฮ็ดนะคะ งามแฮง แหนแดงงามแฮงพี่น้องเอ้ย อันนี้บ่ได้แดดร้อยเลยเด้อจ้า บ่ได้มุงสแลนนะคะ ไม่ได้มุงสแลน น่าจะเป็นที่แบบน้ำด้วย ทั้งปุ๋ยทั้งน้ำนะคะ งาม อาทิตย์หนึ่งเด้อจ้า 7 มื้อ บ่อนี่เป็นปล่อยแค่ 3 กิโลเด้อค่ะ 3 กิโลปกตินี่ ถ้าบ่อใหญ่ขนาดนี้นะ แนะนำให้ปล่อย 10 กิโลเด้อค่ะ อาทิตย์หนึ่งจะเต็มพอดี แต่นี่ที่นี่หาพันธุ์แหนแดงมันได้มาหน่อยนะคะ มันขยายบ่ทัน ก็เลยปล่อยหน่อยแล้วจ้ะ นี่ ประมาณนี้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามนะคะ ให้เบนนำแหน่เด้อจ้า แล้วก็เพื่อนๆอยากรู้ข้อมูลเรื่องใดนะคะ สามารถเม้นมาได้เด้อค่ะ เดี๋ยวเบนจะได้มาอัดคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆนะคะ ติดตามเด้อจ้า อยากทราบเทคนิคการเลี้ยงแหนแดงบ่ หรือว่าการปลูกผักไฮโดรโปนิกในกล่องโฟม หรือว่าการเลี้ยงหอยนะคะ ปลูกผักกันจอง ปลูกผักบุ้งแก้วเด้อค่ะ ได้หมดนะคะ สามารถทักมาได้เด้อค่ะเด้อ คอมเมนต์มาได้นะ การปลูกผักยกแคร่กำลังทดลองทำอยู่นะคะ เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้นะคะ วันนี้เบนแหนแดงอุดรไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ